โอ้ย สวยไปอาจารย์มิน
อาจารย์ไม่เห็นแต่แม่เห็น
ฮะไม่กายสิทธิ์ โอ้ยเมตี้เจ็บไม่ตาย
แล้วนี่เวลาเรียนเดี๋ยวออกมาข้างนอกทำไมไร
โอ้ยแม่นี่มันขับว่างโยไปกินข้าวเนาะเบื่อข้าวโรงอาหารเต็มที่เลย
แล้วรอให้มันเลอะเรียนก่อนก็ได้
โอ้ยแม่ไม่เข้าใจไหมข้าวโรงอาหารมันไม่ร้อย
เดี๋ยวยาได้กระบอกแม่เดี๋ยวแม่ก็ทำให้ไม่เจ็บแต่นี่ออกมากินอยู่ผัดนี้
ใช่แม่ไม่เข้าใจไหมไปเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนนะเดี๋ยวนี้ไปวัดเหลา จุบ ไม่เคยควังเลยไม่รู้แรงแบบเรือได้ดีเลยออนนี่ร้อนต่อร้อนไม่เคยจำปึ๊ด ลบบานเดียวมึง โดนดีแน่
โอ๊ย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 
นี่กูท่านี่เรียนมาถึงเตือนมาเล่นเกมเลยนะ
ก็แป๊บนึงเองเขากำลังหาตังค์พาเองเที่ยวอยู่ไง
หน้าตาเกิดอะไรเกม
เอ้าเองไม่รู้จักเกมนี้ได้ไงเกมบูวิน59เองเล่นง่ายนัดมีเกมให้เล่นเป็นร้อยเกมเลยนี่เห็นไหมนี่เองอยากเล่นกันนะสมัครกันง่ายมาเลยเองKS Line ไปเลย SRE478 ง่ายนัดเลย เอ้ย ได้ตังค์เลยเห็นไหมแป๊บเดียวมาเลย เอง ไปหาได้กินกัน แต่นั่นแหละ
ไป
ก่อนไปหาได้กินเขาก็กินเองก่อนได้ไหม
บ้าไปให้กินเหนื่อยแล้ว
โอ้ยกินก่อนไม่ได้อะ
ไม่
เข้าเรียนไหมออนอันนี้
ข้าว
ข้าวเรือร่างแกแม่ไปทุบมึงแล้วแม่เห็นมึงนั่งรถไปกับคนชายมึงผัดเรือลอยมึงเป็นคนดีไม่ได้ไอ้ทำตัวกะเลี้ยวกะรัดแบบนี้
ไม่เข้าใจไม่ออนโตแล้ว
โตแล้วนะมึงไม่เข้าใจไหมวะของพ่อแม่เป็นผัดเรือเวลามึงมีโลมึงมีโรทึก
ถ้ามันเป็นเมนะออนจะตามใจลูกออนจะไม่คัดลูกเลยแหละ
ไม่กัดรู้นะ มึงอย่าพูดมึงมีผัดเรือมีนั่นชื่อ
แม่อ้อนตังที่แม่ให้วันนี้ไม่ใช่พ่อนี่วันนี้น้องทำรายงาน
นั่นทั้ง200เลยนะน้องไปทำรายงานหรือไปทำอะไรกันแน่ลูก
ให้แม่คนอื่นให้ก็ไม่ใช่บนเหมือนแม่นี่
น้องก็ต้องช่วยแม่ประหยัดอีกนะน้องข้อถูกรอบแม่ก็ให้ถูกรอบแต่นี่มันบ่อยไปแล้วนะ
ให้แมวก็ได้ไม่ต้องแหล่งมากตา
โอ้ว่างี้มาหน้านานแกตาย
รอเช้านี่ทำเป็นบนแค่เพียไปตาจะแม่มาเห็น
หยุด
ไม่วัดดีก็ดีครับแม่
ใครแม่เธอเช้ากลับบ้าน
แม่มาแล้ว
ใส่น้องทำบะเนีย แม่ส่งให้น้องไปเรียนนะไม่ได้ให้ไปหาผู้ชาย
เห็นเด็กก่อนอ่ะแม่ก็เคยทำไม่ใช่เหรอแล้วอีกอย่างจะไปเที่ยวอันลูกไม่ได้ไปมีอะไรกันนะแม่
ก็แม่เคยพลาดมาแล้วไงแม่ก็เลยไม่อยากให้ลูกซ้ำรอยแม่อะ
เสาร์อาทิตย์ลูกก็แม่ไปเที่ยวกับเพื่อนกับแฟนแม่ก็แม่ไปลูกก็เลยต้องหลังนี่เที่ยวอยู่วันนี้ไง
ก็แม่เป็นห่วงลูกไง
แต่ถ้าว่างเกินไปลูกก็ไม่ไหวนะแม่
เฮ้ยเที่ยงคำไม่ตกฟ้าจริงๆเลยนะ เช้า
เที่ยงกันได้กันแล้วอ่ะท้องคนไม่รู้เนี่ยเป็นเสียงดังไปถึงบ้านแม่เต้าเนาะ
ออนคิดได้แล้วแม่คำที่แม่บอกว่ามีลูกเดี๋ยวก็รู้เอง เด็กสมัยนี้มันดื้อว่าสมัยออนแล้วแม่
สมัยไหนๆกับมันดื้อเมื่อไรออนเนอะ เราคนเป็นแม่ได้แค่ดูแลและคอยตักเตือนลูกเพราะเราไม่สามารถบังคับให้ลูกเดินในทางที่เราคิดได้
แต่เศร้ามันยังเด็กอยู่เลยนะแม่มันนี่คิดได้เหรอ
คนเป็นพ่อกับแม่ถึงลูกโตแล้วก็ยังเลยเป็นเด็กอยู่ตลอด ออนทุกวันนี้ก็ยังเป็นเด็กในสายตาแม่นะลูก
ออนไม่รู้ไอ้ซ่อนลูกมันเพื่อนี่แม่
ออนใจเย็นๆแล้วก็คิดแลให้ดี สมัยเด็กออนอยากได้ยินคำสอนแบบไหน แล้วก็ออนกลับไปสอนลูกแบบนั้น คำสอนพ่อแม่มันก็เมื่อใช้กีตาร์เลยเหรอ ถ้าตึงเกินไปมันก็ขาด พอถ้าย้อนเกินไปเสียงมันก็ไม่เพราะ แล้วร้องทำไมไรนี่
ออนเสียใจ
เดี๋ยวเช้ามันก็นั่นเองแหละ มันจะมาดูอะไรนักเรียนเดี๋ยวร้องทำไมไร นึกถึงสมัยอ่อนนะแม่กับบัวตองกว้าวอยู่แบบนี้ตลอดไม่ใช่เหรอ
ออนไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยแม่
เดี๋ยวร้องทำไมไรนี่ ไม่บายใจเปล่า
สาว สาวออกมาตะลูก ไปโรงเรียนไปเดี๋ยวแม่ไปส่งป่านนี้ยังทันอยู่เลยนะ น้องอยากเป็นพยาบาลไม่ใช่เหรอ ถ้าโดดเรียนป่านนี้เราอีเป็นได้เถือ ส่วนเรื่องแฟนแม่ให้น้องมีนะแต่ต้องอยู่ในกรอบอยู่ในใต้ตาแม่ ถ้าน้องอยากไปไหนน้องก็บอกแม่เดี๋ยวแม่พาน้องไปเองโอเคไหม
แม่เราก่อนตัวนะ
ไม่ถือรู้ แม่รักน้องนะ
นี่เขียนตรงนี้นี่เข้าใจไหมนี่สรุปไปเลยไปสรุปไปได้แบบนั้นเลย เออเลยทำไปได้นี่นี่ใช่ไหมนี่เข้าใจไหม เออดีเลยเฮ้ย
พอช่วยพองามนะลูกนะให้มันถึงไวก่อน
เห็นไหมแม่เราไม่ได้ดูแค่แม่เป็นห่วงเราเฉย
เคฟทำการบ้านให้เสร็จตะเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวงานวัดไปเต้นหน้าเวทีเลยตัวเดียว
ๆนี่แหละสายแว่นของน้อง
แม่เป็นน้ำมัน
เอาแน่นอนมีเล่ไหม
แค่ได้ นี่สรุปนี่นี่
เก็บ
การป้องกันโรคนี่ สรุปไปเลยช่องมาตัด